เลยเนาะ
ที่หลังน้องต้องใส่ไอ้ใบพัดก่อนที่จะ
โทรหาหนูได้ค่ะ
โทรหาหนู
เอาไอ้พวกนี้ลงไป
โทรหาหนูได้ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงค่ะหนู standby อยู่ที่
อ้าวเอาออกหมด
standby เพราะอะไรน้องเสียบ่อยเหรอ
น้องลืมใส่ใบพัด
หนูตื่นเต้นค่ะ
ไม่เป็นไรลูก
ไม่ไหวแล้วเนี่ย เป็นเจ้าของใช่ไหมคะ
อีหนูกระเทียมนะลูกนะ
เอออีหนูกระเทียมหนูกดไว้ไหมก็เอามือเอามือเอามืออ๋อแม่โอ้ย ไอ้ตรงนี้โอเคไอ้นี่ช็อตขึ้นมาอ๋อ
จานบางบ้างเดี๋ยวนะ
ฉันไม่น่านั่งตรงนี้เลย
โอเคพร้อม
อีหนูจับไว้นะลูก
ห้าสิบบาทแล้วยังไม่ทันปั่นเลย
โอ้โห
โอ้ ร้อยเจ็ดบาท
อีหนูเดี๋ยวค่อยไปหมุนออกข้างนอกนะลูกนะ
อ๋อกดหน่อยเดี๋ยว
จะหมด
เดี๋ยวหนูเอาที่บ้านพี่
อีอีโอนี่หนูเอ้ย
ไอแพด
อีอ๋อ
กระเทียมนะลูกเอ้ย
กระเทียมกระเด็นมันไม่กระเด็นออกมานะคะ
ลงผมแล้วมึง
ไม่กระเด็น
เออมันไม่กระเด็นเดี๋ยวหนูเดี๋ยวหนูจัดการ
ยุ่งเลย
อ้าวหกร้อยห้า
สนุกจังเลยอะค่ะ
ไหนบอกว่าให้มาร้อยอ๋อ ไปแล้วค่ะไป ตอนนี้ราคาคือร้อยห้าสิบแต่ยังมีคนกดสั่งซื้อแล้วร้อยห้าสิบบาทโห
เฮ้ยแล้วถ้าถ้าเราอะถ้าเราเป็นสายเต้นอะเราเปิดเพลงแล้วเราก็อย่างนี้ก็ได้นะ
โอนโอนเดี๋ยวอืม
อืมโอนโอน
ลื่นจริงนะเมื่อกี้
ใช่กันลื่นนะใช่แล้วเราก็ตึง
อามามา
น้องลองกดสิ
บดเนื้อดีกว่าบดเนื้อ
หนูก็เต้นได้ไงหนูเต้นสิ
พอแล้วลูกหนูเอ้ย
เราบดเนื้อดีกว่าบดเนื้อ